ฉันคุยเรื่องนี้กับหนึ่งในคณะกรรมการกตรค่ะพลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์ซึ่งก็เป็นอดีตรองผบตรด้วย มองว่ากระบวนการยุติธรรมเนี่ยยังเป็นไปตามอำนาจของพนักงานสอบสวนไม่ได้เกินจริงค่ะต้องพิสูจน์กันไปตามพยานหลักฐานเรื่องนี้ควรจะต้องมองแยกกันระหว่างเรื่องของข้อครหาเรื่องการสกัดเก้าอี้ผบ.ด้วยเพราะไม่ใช่ว่าเป็นกตรก็จะต้องตอบว่าไม่มีใครมามีอิทธิพลต่ออำนาจในการตัดสินใจของกตรได้แต่เป็นเพราะพลตำรวจเอกเนี่ยพลตำรวจเอกเอกแกมองไปถึงเรื่องของห้วงเวลาไทม์ไลน์ต่างๆเมื่อเอาไปทาบกับระเบียบตรในการคัดเลือกผบตรคนใหม่อาจจะยังนับได้ว่าเป็นการเตะตัดขาไม่ได้ค่ะ
ถ้ามันมีการกล่าวโทษมีพยานหลักฐานก็เป็นเรื่องที่พนักงานสอบสวนจะต้องดำเนินการพนักงานสอบสวนถ้าไม่ดำเนินการก็ ก็จะละเว้นต่อการปฏิบัติหน้าที่หรือไปปฏิบัติกลั่นแกล้ง กล่าวโทษเขาโดยไม่มีพยานหลักฐานผู้ถูกกล่าวหาก็สามารถที่จะต่อสู้ฟ้องร้อง พูดง่ายๆว่ากระบวนการทุกอย่างก็เป็นไปตามกฎหมาย สำหรับประเด็นที่คิดว่ามันจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการแต่งตั้งผบ.ตร.หรือไม่อย่างไรนะครับ
อืม
ผมว่าเรื่องนี้ก็แล้วแต่มุมมองของ
ค่ะ
ของผู้ที่จะคิดนะครับมีความคิดเห็นแต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ยผมว่ามันมันยังไกลเกินไปกว่าที่จะเอาข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นตอนนี้นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ไปเป็นข้อมูลเพื่อวิเคราะห์ในการแต่งตั้ง ผมผมเรียนคร่าวๆนะครับจากไทม์ไลน์ที่ดูจากกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องเนี่ย อาจจะแต่งตั้งผบ.ตร.ปีนี้ได้นะครับปีนี้นะครับก็อาจจะปาเข้าไปเดือน เดือนกันยาตุลานะครับก็ สิ้นงบประมาณอาจจะพูดง่ายๆว่าผบ.คนเก่านี่เกษียณไปแล้วก็ยังอาจจะตั้งผบ.คนใหม่ไม่ได้เลย
ย้อนกลับไปก่อนการประชุมกตรนัดที่จะพิจารณาผู้ที่มีความเหมาะสมมาดำรงตำแหน่งเป็นผบตรคนล่าสุดค่ะก็มีเขต ค้นบ้านรองสุรเชษฐ์ซึ่งในครั้งนั้นเนี่ยก็ทำให้เกิดคำถามเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าทำให้รองสุรเชษฐ์ต้องเสียโอกาสหรือต้องเผชิญกับข้อครหาจากคนในสังคมหรือไม่มาจนถึงครั้งนี้ค่ะการออกหมายเรียกให้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมถึงแม้จะใช้เวลาแต่ก็ทำให้เกิดคำถามว่าแล้วรองสุรเชษฐ์จะต้องเผชิญกับเหตุการณ์ซ้ำๆแบบนั้นอีกหรือไม่ลองฟังจากมุมของกตรดูค่ะ
การที่ท่านนายกรัฐมนตรีจะหยิบยก รองผบ.คนใดคนหนึ่งเพื่อเสนอให้กตรเห็นชอบเนี่ย เป็นดุลยพินิจของท่าน เพราะฉะนั้นข้อเท็จจริงอะไรต่างๆที่ไม่ได้ยุติ เกี่ยวข้องอะไรเนี่ย ก็มันไม่ได้เป็นเหตุที่จะมาไป อ้างในการที่จะทำให้ท่านเสียสิทธิ์แต่อย่างใดซึ่งต้องเรียนว่า กระบวนการยุติธรรมต่างๆเหล่านี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ คงจะไม่ได้เป็นข้อสรุปว่า รับแจ้งข้อกล่าวหาแล้วก็
อืม
สามารถที่จะ ฟังได้ว่าเขากระทำผิดนะครับซึ่งตรงนี้
ค่ะ
ก็เรียนว่ามันอาจจะเป็นกระบวนการซึ่งซึ่งไปถึงในระดับหนึ่งผมเข้าใจว่านะครับ
ค่ะ
อย่างเก่งก็มีการแจ้งข้อหาอัยการฟ้องหรือไม่ฟ้องซึ่งตรงนั้นมันก็แล้วแต่จะฟังเป็นคุณหรือเป็นโทษนะครับถ้าฟ้องแน่นอนนะครับเราก็ต้องมานั่งพิจารณาประกอบ
ค่ะ
เอาเป็นว่าโดยสรุปก็คือถ้าคดีนี้ยังไม่ไปจบที่ชั้นศาลก็ถือว่าคุณสมบัติยังไม่ขาดในช่วงเวลาที่อายุของบิ๊กต่ออายุในทางราชการเหลืออีก ห้าหก เดือนเนี่ยนะคะเชื่อได้ว่ากระบวนการยุติธรรมในคดีของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ก็ยังคงจะไม่เสร็จสิ้นดังนั้นเมื่อไปถึงช่วงเวลาการประชุมกตร.เพื่อเฟ้นหาผบตร.คนใหม่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ยังคงมีคุณสมบัติอยู่ค่ะแต่ทีนี้ก็มีสิ่งที่น่าสนใจก็คือแล้วจริงหรือไม่ที่เก้าอี้ผู้บริหารสูงสุดขององค์กรถูกครหาว่าไปเชื่อมโยงกับกระบวนการยุติธรรมและนำไปสู่รอยร้าวในองค์กรค่ะ
เป็นข้อจำกัดที่จำเป็นที่ต้องเกิดรอยร้าวนะครับเพราะว่าหนึ่งเมื่อมีการดำเนินคดีมันก็มีการ มีผู้กล่าวหามีผู้ถูกกล่าวหามีพนักงานสอบสวน แน่นอนนะครับข้าราชการที่ถูกกล่าวหาเป็นข้าราชการระดับผู้ใหญ่เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยมันก็เป็น ข้าราชการตำรวจชั้นผู้ใหญ่นะครับหรือวิเคราะห์ลงไปลึกๆเนี่ยมันก็เป็นแคนดิเดตอะไรทำนองนี้เป็น
ค่ะ
ผมเห็นว่าควรต้องแยกพิจารณานะครับ ยังยืนยันอยู่ว่ากระบวนการดำเนินคดีทางอาญาเนี่ยก็ต้องเป็นไปตามข้อเท็จจริงเป็นพยานหลักฐานใครจะมากลั่นแกล้งกล่าวหาอะไรกันเนี่ยนะหรือหยิบประเด็นว่าแกล้งแกล้งดำเนินคดีเพื่อ เพื่อเป็นการไปดิสเครดิตหรือเกี่ยวข้องกับการแต่งตั้งเนี่ยผมว่าต้องแยกกันส่วนเรื่องของการแต่งตั้งผบตรเนี่ยผมว่า เป็นอำนาจหน้าที่ของท่านนายกแล้วก็คณะกรรมการกตรที่จะต้องพิจารณาให้ความเห็นชอบถ้าถามผมโดยส่วนตัวนะครับเราก็ยืนยันนะครับว่า เราก็ต้องพิจารณาไป ตาม กฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้อง ถึงแม้ว่าต้องเรียนนะครับปฏิการพิจารณาออกอันอาจจะไม่ตามกฎหมายก็อย่างที่ทราบยกตัวอย่างนะครับก็ก็ทราบอยู่แล้วยกอย่างในปีที่แล้วสมมตินะฮะอันนี้ก็ก็ต้องยอมรับถูกไหมครับเพราะว่าทุกอย่างเป็นกติกานะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้า ท่านนายกเสนอคนเห็นชอบ โดยเสียงข้างมากก็จบนะครับใครไม่เห็นชอบก็บันทึกหลักฐานไว้นะครับไปกระทบกระทั่งสิทธิ์ของใครตอนนี้ก็มีการสอบทานโดยคณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมนะครับ